ซื้อต้นไม้มาแล้วก็มาปลูกง่าเปลี่ยนก,กะะันปลูกตัวนี้เอาดอกตัวนั้นออกตอนนี้กำลังเปลี่ยนถังต้นไม้ทีตั้งใส่ในห้านงามบบพี่น้องดอกไม้ค่อย นี่กับกระสิเปียนทางนั้นช่วงนี้นี่ช่วยเอาทิมไมใหญ่บ้านผสมดินลูดอกไม้หายไม่ให่เอัดตั้งส่ห้านใหม่งามๆต้นนำโซกนำใสนะพ่อเนาะ ดินลงก่อนดินนี่ผสมฟุนพร้อมตัวนี้หันดึงออกมาแล้วเห็ดสียแยกมนันในเด้อแบบผู้หายมันทีปูใหายมันติดกันหลายตาย,ตายดอกอย่ยาสัน <laughs> ยานมันตายอีกสัน เห็นต้นไม้ซื้อมาซื้อมางามบอพี่นะ้องงามบบดอกไม้ไฟไฟในบ้านก็จริงจังเนาะ anh đang họ. Gần hm? Young. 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 บรรดาเสียเอาเข้าวไปจัดไว้ในห้างงามๆเอาตัวเคืนขี้ดินใส่หลายพ่อหาากระหดน้าชื่อมาเอาเอาเอออีกขี้ดินไม่นึง อันนี้เขาห้องต้นอย่างอ <laughs> ูอันนี้ได้ยินว่าขาห้องมาต้นเงินไหลมาเงินไหลน,น้องท้องไหลมาเนาะแม่นบ่พี่น้องเป็นต้นอย่างกับวูแต่ว่ามันงานแต่ส่วนหลายก็จะเมนเบิ่งตามยูทูบ e บอตามเฟซบุ๊ก k บอที่ว่าเขาเอาลงว่าต้นไม้มงคลใคาก็ไปซื้อมา โชคดีมีคนมาปลูกไห่โอเคงามแล้วบุฟเฟ่เติมดินกันเถอะน้องใส่น้ำมัาสิเนี่ยมัน,นอยู่เวลาใส่น้ำมามามาปลูกต้นไม้ซอยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ ทายใ้เบิงว่มากำลังปลูกต้นไม้เสียข่าวไปไว้ในห้างเสียงาราถอะลามรถไถดังนาะหลังจากปลูกแล้วกไ็ได้ประมาณนี้แหละได้ประมาณนี้ขอของหมดอ่ะ <c oughs> ยังจัดไปก่อนแล้วก็มีที่นี่อีก ต้น,นง,งามบอพี่น้องเลยหลังหลังต้นน้ำต้นนึงอันนี้อยู่หลังตูเ้เยน็นหลังตูเ้เย็นงามงามหลายดอกไม่ค่อยปลูกใกล้สี้วหล่ะ <c oughs> จั่างไดพ่อหญ่เมื่อยบอใสองต้นอันนี้เป็นต้นโสมเด้อต้นโสมอันนี้กวักแดงจะเข้าไปด้เฮือนกันเด้อเอาเข้ามาแล้วกับบมีบอนตั้งได้ปะเนี่ยให้มาตั้งอยู่นี่เอามีซัมนี่แหละเนาะ พันมากกระซาะกรกดไล่กดยังเทรเนี่ยกดไล่กดแชร์กดกระลิงติ้งติ้งติ้งอันนี้เป็นห่านยิบขาของข่อยห่านตัดเครืองของข่อยเองมีดอกไม้งามๆม,มากแพงดอกไม้นี่ต้องมีึกงุมหลังตู้น้ำ ต้องมีถึกมุมเลยอันนี้ก็ะหอมลาบปลูกไว้พอได้เบิร์นงดงามเต้นไหลเงินไหลน้องทองไหลนางเติ้นเรียกสับนะสนนนะกันนะเอาพอสันี้แหละเนาะเคพอก่อนายบายเด้องามจิบว อันนี้ก็ผูกปูขี่น,นอกพี่เด้อผูกปูปปปกำลังเมียนอยู่โ okay, <Bye. S 1> อเคบายบายบายพ่อหายบายกินหน้ามานแน่ <laughs>